ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ป้าก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะพี่น้องสิพาไปเบิงอันมาลัยข้าวตอกที่เป็นแบบคอและก็มาลัยข้าวตอกเป็นแบบสายเนาะค่ะไปตามไปเบิงข้างในกันเลยจ้า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าค่ะเมื่อนี้ป้ามาอยู่ที่วัดหอกองค่ะ วัดหอกองนะคะเมื่อนี้ป้ามารับวัคซีนเข็มสองนะคะกสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิงมาลัยข้าวตอกที่สวยงามที่สุดนะคะเป็นประเพณีของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะเป็นประเพณีเดือนสามค่ะพี่เดือนสามก็มกรากุมภานะคะในช่วงนี้ค่ะจะมีการแห่มาลัยที่สวยงามที่สุดมีการแข่งขันการประกวดหลายอย่างนะคะอันนี้จะเป็น ศาลาทองศาลานะคะนี่หอวัดหอกองนี่ค่ะอันนี้เพิ่นสิเก็บ เพิ่นสิพากันเก็บมาลัยข้าวตอกที่ได้รางวัลชนะเลิศและก็รองชนะเลิศข้างในนะคะเดี๋ยวตามป่าไปชมข้างในเลยจ้า นะคะ
อันนี้เป็นหน่อย
โอ้ยมาชมมาลัยข้าวตอกค่ะ
เออ อยู่ในรถ
วัด พี่บัววัดนี่วัดวัดซื้อหยังก็คะ
บ้านหอของ
วัดหอกล่องนะคะ
พิพิธภัณฑ์ข้าวตอกมันถูกคุยกันแต่ว่า เอ่อ พี่ว่ามึงผีจังเสียร่างกาย
โอ้ เดี๋ยวจะเดินไปดูชั้นสองก่อนนะคะ อันนี้คือที่เพิ่นได้รางวัลนะคะ
มันจะมีสองแบบ
โอ้ยสวยมากเลย
ประเภทสายประเภทข้อ
ประเภทประเภทสายเป็นอะไร
นี่เข้ามาประเภทสายไหม เพราะว่าเฉย
มาเบิ่งค่ะประเภทสายค่ะ มาลายสายบ่คะ
คือลอยซื่อๆแต่ถ้าเป็นข้อก็คือ หีบหีบก็หีบ อันนี้ลอยลงมา อันนี้ที่มันตกแต่งเป็นคอไปยัง เนี่ยโอ้มีข้อ มีเป็นของ ค่ะอันนี้จะเป็นลอย
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ พี่น้องมาเบิ่งงามแห้งค่ะ
แต่ว่าแฮนด์เมดแท้ๆว่าเวลาอยู่รถที่เขาประดับรถผู้รถออกไปอ่ะ
ค่ะ อันเพิ่นว่างานเพิ่นอันช่วงกุมภาพันธ์แม่นบ่คะ
ก่อนวันวางข้าบูชาหนึ่งวัน
ก่อนวันมาฆบูชาหนึ่งวันประเพณีนะคะ
แต่บอกว่าอะไรว่าเมื่อใดคือมันจะเลื่อนไปทุกปี
ค่ะ ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของจังหวัดยโสธรนะคะ
ของอำเภอมหาชนะ
อำเภอมหาชนะชัยค่ะ
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกอีกค่ะโอ้ยงามแห้งค่ะ
ตอนนี้
สวยมากค่ะงามแห้งงามแห้งจ้ะ โห
อันนี้เฮ็ดข้าวตอกนี่เฮ็ดจากข้าว ข้าวสาร
ข้าวสารที่เฮาข้าวแมนข้าวข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกเอามาคั่ว เบิ่งค่ะถ่ายไกลๆเบิ่ง
ขัวคอคอเม็ดเมล็ดเปลือกออก นั่นเหรอ
โอ้เฮ็ดได้งามแห้งเนาะค่ะเนาะ เธอสิมาลอยเป็นอันนี้ได้เนาะค่ะนี่
อู้งามงาม แฮนด์เมด
ค่ะ
ถ่ายเป็นถ่ายลงสอง YouTube ก็จะแม่น
อันนั้น
ไม่
ช่อนี่เป็นรางวัลชนะเลิศค่ะ มาลัยข้อนะคะมาลัยข้อค่ะ
ต้องเลือกเม็ด
เบิ่งแหน่พี่น้องมาลัยข้อ
โอ้ คั่วใส่หม้อดิน
บัวมอดิน
ค่ะคั่วแบบไหนมันสิแตกหลาย
อ๋อที่ขัวคือบ้านเฮาบ่คะใส่หม้อดินแล้วก็ขัว
แตกแล้วมันละพอได้แล้วก็เลือกเม็ดเอามาห่อย
ค่ะ
ได้ได้ ห่อยที่ละเสร็จแล้วประมาณนี้ก็ต่อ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 
เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นคุ้มเป็นหยังค่ะพี่บัวจังซี่ค่ะ
คุ้มค่ะ
เป็นกลุ่มนะคะ
เป็นคุ้มแล้วก็เป็น อบตของหมู่บ้าน
อ๋อค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวในโลก
ป้าดหนึ่งเดียวในโลกค่ะที่
ตะกี้มันแม่นเป็น
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ
โตเป็นผาหกเดือนแล้วนะ
อันนี้รางวัลรองชนะเลิศค่ะมาลัยสายฝนนะคะ
สามมือแล้วเป็นผา
นี่ค่ะ
ถือว่าเป็น
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
เพราะว่าศรีสะเกษของมหา วัฒนะ มหาชนะชัย โอ้คนไหนคนมหาคนไหน ผู้ว่า
เพื่อนจะเอารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งที่สองมาไว้ข้างบนนะคะ สาธุสาธุนะคะ
ก็บอกว่าเรียนที่หนา เพราะว่าเป็นหมู่กับหนา ปริศนา
โอ้ยงามแห้งค่ะพี่น้องจ๋า
โมนั่นอยู่หยาปอง เลยคือเป็น
งามแห้งงามแห้งค่ะ
แต่เรื่องนะที่ว่ามีผู้สอน
นี่หน่อยงานอยู่เยี่ยม
อันนี้รางวัลชนะเลิศมาลัยสายฝน อ๋อมีมาลัยสายฝนกับมีมาลัยข้อป่ะคะ
แม่
คิดเป็น
เป็นขอเป็นขอเป็นบ่คะ
ขอ
หรือว่าเป็นเป็นอันนี้เป็นตัวนี้
แม่ เป็นสาย
หอยซื้อสาย
มีแต่ข้าวตอกจ้ะนี่มีแต่ข้าวตอกบางทีละจ้ะโอ้ยเนาะอ่อนซ่อนประเทศเนาะ อ่อนซ่อนแห้งค่ะ
แต่เพิ่นอันคันอันซ่อนข้างล่างแล้วไม่เห็นข้างเทิงหรอจังซี่
แม่นบ่คะ
อันนี้คือเอามาหอยร่วมกันมันก็เลยดู แต่ถ้าเวลาเป็นตั้งตั้งเป็นแยกคือคือหมูไฟคือแฮเทียนนะ
อ๋อ
อยู่รถ
คล้ายๆกับประเพณีของอุบลเนาะค่ะแห่เทียนเนาะ
อันนี้มันอยู่ในห้องที่โลกบ่โป่งก็เลยหอยไปตลอดแต่ถ้าเป็นอยู่ข้างนอกเวลามีงาน
ค่ะ
แดดเพิ่นจังสิเอาเอาขึ้นไง
ค่ะ
อืมจังว่า
แล้วทีนี้พอย่ำย่ำหมอกลงแล้วเนาะเขาจะมีถุงใหญ่ๆแล้วก็ชักลอกลงมา
ค่ะคุมเลยบ่
ค่ะ
ลงมาแล้วมากองอยู่ในถุง
กอง
มาแนะนำวิธีการลอยข้าวตอกค่ะ
แล้วทีนี้พอพอมีแดดก็จังดึงขึ้น
ขออนุญาตด้วยค่ะพี่บัวค่ะ
อ๋อพี่เดียวก็คือคือ
เพราะว่าบางสันมันถือหมอกแล้วเขาเขามันถือน้ำมันจะหยอกไง
มัน มันจะเป็นลา เพราะมันจะยิ่ง
มันก็จะเหี่ยว
อืม
เขา
ไง
แม่น เพิ่นมีหลายชั้นแต่ว่ามันหนาๆต้องมาส่อง
แต่ว่า เนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะมื้อนี้ได้
ถุงใหญ่ๆเขาพ่อกาว่าน้ำหมอกเศร้าน้ำหมอกแรงสิกาว่าใกล้ว่าหมอกลงปุ๊บเขาติดชักหลอกลงมามันก็สิมายอมมากองเงี้ยเขาก็มาหมกไว้พอแดดออกเมื่อหมอกปุ๊บเขาเปิดถุงชักลอกขึ้นมาหอย
ค่ะ อื
แต่อันนี้คือมันอยู่ในอาคาร
ม
มันไม่มีลม
บ่มีหมอกบ่หยังก็เลยหอยเพราะ
มันเวลาเฮาแห่จังใดมันจังสิบ่โลนค่ะพี่อันพี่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 บัว
มันก็จะมีล้นบ้างแต่บ่บ่หลาย
มีรถบ่คะ
อันเวลาแห่เพิ่นใส่รถหยังคะจั่งสิเอาขึ้นสูงขนาด
ก็รถปิกอัพแน่รถหกล้อแน่ แล้วก็เท่เหมือนแห่เทียนน่ะแบบเดียวกันเต๊ะอันนี้คือเอามารวมกันอันนี้แต่ละคุ้มแต่ละหมู่บ้าน
เอาโยงขึ้น แต่ว่า ต้นแห่นี่เพิ่นตั้งได้อยู่บ่คะหรือว่าโยงสิ
นี่แหละก็ตั้งนี่เลยค่ะก็ย่องเสร็จเลยค่ะ
โอ้
เนาะก็เฮ็ดได้เนาะ
ย่องเพื่อแห่มาเขาวัด
เขาเขาแห่อันเดือนใดคะ บุญเพิ่น
จำแต่ว่าวันมาฆบูชาน่ะ
โอ้ตั้งแต่
ก่อนวัน
ที่เบิ่งได้อัน
ออกพรรษา
ที่เบิ่งได้อันนี้เพิ่นว่าวันเดือนกุมภากุมภาพันธ์
ประมาณ แต่ละหูมือบ่ได้เพราะว่ามันจะเลื่อนค่ะมันเลื่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตรง
เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ป่ะพี่อันนี้พี่บัวคะ
สอง หนึ่งเดียวในโลกของเนี่ยเขา
หนึ่งเดียวในโลก
ทททตัวไปไปเซิร์ชลงในเน็ต
อ๋อหนึ่งเดียวในโลกของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะเนาะ ค่ะเดี๋ยวมาเห็นละจ้าพี่น้องจ้านี่มาลัยข้าวตอกค่ะ อันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศค่ะแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศนะคะเพิ่นเอามาโซ่ไว้ข้างบนนะคะเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะก็มาติดตามได้ที่อำเภอมหาชนะชัยนะคะ
เพราะว่า
เบื้องด้านข้างเนาะ
ชักลอกขึ้นไปไง ตอนลงมาก็สิค่อยย่อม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 ลงจากเราค่อยดึงขึ้นให้มันคลี่ออกสินะ ใส่ถุงขึ้นมา
เล็ก
อันนี้อันเล็กนะคะเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นอันน้อยค่ะคนแขวนค่ะมาไล่เขาตอกเนาะค่ะอยู่ในศาลานะคะ ก็สิแตกต่างจากอันใหญ่ที่ได้รางวัลชนะเลิศอันนี้เพิ่นเป็นการประกวดเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ป้าก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะพี่น้องสิพาไปเบิงอันมาลัยข้าวตอกที่เป็นแบบคอและก็มาลัยข้าวตอกเป็นแบบสายเนาะค่ะไปตามไปเบิงข้างในกันเลยจ้า ขออนุญาต นี่พี่น้องอันนี้มาลัยแบบสายเป็นรูปภาพเพิ่นนะคะเนาะ นี่มาลัยแบบสาย อันนี้เป็นแบบตัวอย่างมาลัยสายแต่ว่าของจริงเขาไทยเบิ่งข้างบนแล้วที่เพิ่นได้ ที่เพิ่นได้รางวัลชนะเลิศนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมาลัยแบบข้อมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งรูปภาพแบบมาลัยแบบข้อค่ะ อันนี้จะเป็นมาลัยแบบข้อนะจ๊ะ โอ้ยงามค่ะงามแห้งพี่น้องของจริงแห่งงามอีหลีค่ะงามอีหลีค่ะป้ากำลังเคยเห็นด้วยกันค่ะเดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่บ่ขออนุญาตนะคะ พี่น้องอันนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกนะคะ อันนี้คนเห็ดตัวอย่างไว้นะคะ ตัวอย่างนะคะ งามแห้งจากพี่น้องจ้าเบิ้ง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 งามแห้งค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นประวัติมาลัยข้าวตอกนะคะ เพิ่นบอกว่าเป็น ประเพณีมาลัยข้าวตอกประเพณีเก่าแก่เทศกาลมาฆบูชานะคะที่ชุมชนบ้านฟ้าหยาดตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะ เพิ่นได้มีการสืบทอดประเพณีกันมายาวนานนะคะ โดยที่ชาวบ้านจะนำข้าวเหนียว จะนำข้าวเหนียวเปลือกนะคะมาขั่วไฟอ่อนๆให้ร้อนแล้วก็แตกออกเป็น ตอกข้าวตอกตอกข้าวสีขาวนะคะเป็นข้าวตอกสีขาวนะคะ แล้วก็นำมาลอยเป็นมาลัยสายนะคะ นะคะจะมีความสูงนะคะประมาณสิบเมตรนะคะ แล้วก็จะมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ นะคะเขาบอกว่าเป็นการสื่อความหมายแทนดอกคันธคารบนะคะมนมนทามนมนทารบนะคะ เป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ สวยงามนะคะพี่น้องจ้านะคะ เป็นประเพณีเก่าแก่ของเพิ่นนะคะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็สิมีขั้นตอนพี่น้องขั้นตอนการ ทำมาลัยข้าวตอกค่ะการเตรียมอุปกรณ์เมล็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะคะ โดยสิใช้เตาถ่านนะคะก้านกล้วย หม้อดินเข็มแล้วก็ด้ายสีขาวไม้ไผ่ค่ะนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนในการ ดำเนินการการทำมาลัยข้าวตอกนะจ๊ะ ค่ะ เฮาก็สิเคยขัวนะคะขัวแบบไฟอ่อนๆนะคะ ตอนนี้เพิ่นขัวแบบมีการประดิษฐ์ ประดิษฐ์ออกมาอย่างสวยงามค่ะเป็นการร้อยนะคะ เป็นการร้อยมะไรนะคะมาลัยข้าวตอกนะคะเฮาก็สิเคยเห็นตาม หอยมะไรดอกไม้นะคะอันนี้เฮาก็สิเห็นเป็นการร้อยมาลัยข้าวตอกนะคะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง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  ค่ะ มหันป้ากระทาให้เบิ่งอันที่เขาได้รับรางวัลนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วก็ รองชนะเลิศนะคะ พี่น้องมีอีหยังนั่นนี่ มีตัวนี้ด้วย <laughs> คิโก้พี่น้องคิโก้ มีตัวกิ้งโกะด้วย อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างหม้อค่ะ หม้อกระเตาที่เฮาใส่ในการขัวนะคะ ที่เฮาใส่ในการขัวข้าวตอกค่ะพี่น้องเบิ่งเปิดข้างในนี่ค่ะ นี่ค่ะมีตัวอย่างข้าวเปลือกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะคะเนาะ ที่นำมาขัวเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ อืม ข้างในเนี่ยเพิ่นก็สิเก็บไว้ นี่ค่ะ ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเพิ่นว่าค่ะ นี่ค่ะประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งกันค่ะ เป็นการจัดภาพกิจกรรมจัดงานนะคะ แต่ละชุมชนค่ะ กสิมาซอยกันนะคะ จังหวัดยโสธร การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ การจัดทำมาลัยข้าวตอกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเบื้องนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่เพิ่นขัวเขาแล้วนะคะ เพิ่นก็สิมาสาธิตให้เด็กน้อยเบิ่งนี่ค่ะ แล้วก็ก็สิมาเก็บ เก็บข้าวที่มัน อันบ่ได้เป็นข้าวตอกออกนะคะเป็นสีขาวๆค่ะ แล้วก็เข้าสู่การห้อยมาลัยค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ นี่
นี่ครับเป็น
เดี๋ยวค่ะจะครู่นะคะ
วิธีจัดงานครับ
นะคะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะเป็นห้อยมาแล้วค่ะนี่ตัวอย่างคือเป็นห้อยมาแล้วค่ะเป็นข้าวตอกค่ะมีกลิ่นหอมนะคะนะคะ นี่ค่ะ อ่าค่ะอันนี้คืออะไรคะคุณลุง
อันนี้เป็น งานบุญมาลัยข้าวตอกครับ
อ๋อ
เป็นภาพเก่านะครับถ่ายไว้
เนาะตั้งแต่ของปีที่แล้วหรือเปล่าปีหกสามค่ะ
หลายปี
ปีหกสี่กับเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นว่า
รวบรวม ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ หนึ่งเดียวในโลกนะคะนี่
เราก็ไม่เคยมา
นะคะในเบิ่งขออนุญาตถ่ายอันนี้เพิ่นนี่ค่ะ ประกาศนี่ค่ะเพิ่นได้รับ ใบประกาศพร้อมค่ะ นี่ค่ะการแห่โดยท่านผู้ว่านะคะเนาะ ค่ะโอ้ยงามหลายค่ะพี่น้องมีการละเล่นอีกค่ะ
การแสดงด้วยครับ
อ๋อการแสดงการละเล่นนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ งามป่ะพี่น้องงามหลายเนาะค่ะเนาะ งามหลายค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะ เดี๋ยวลืมถ่ายข้างในให้พี่น้องเบิ่งค่ะเดี๋ยวนะคะเด้อ
พิพิธภัณฑ์กันนะครับ
พิพิธภัณฑ์หน่อยๆค่ะ <laughs> ว่างหันถ่ายอันใหญ่ๆอยู่ข้างบนแล้วค่ะสวยงามอีหลีค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้กับพาพี่น้องมาได้มาชมในการสาธิตการเฮ็ดมาลัยข้าวตอกเนาะค่ะนะที่ขึ้นชื่อของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะที่เพิ่นมีการทำมาลัยขอแล้วก็ เป็นการทำมาลัยสายนะคะที่สวยงามที่สุดนะคะหนึ่งเดียวในโลกค่ะเป็นประเพณี เดือนสามของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะค่ะถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาเด้อค่ะก็แวะมาได้ที่วัดบ้านหอกองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะเด้อเป็นมาลัยข้าวตอกที่สวยงามที่สุดนะคะกสิมี
คุณขอบคุณขอบคุณ
อันนั้นที่เพิ่นได้ที่รางวัลที่หนึ่งรางวัลรองชนะเลิศรางวัลชนะเลิศนะคะอยู่ที่
ทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้า
อัน อยู่ที่หอทั้งคุณนะคะ
ไม่มีอะไร
ฝาก เอฟซี
จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ
นะคะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณ